ไปซื้อยาสีฟันที่ไหน
โลตัสบิ๊กซี
โลตัสบิ๊กซียาสีฟันผงซักฟอกกาแฟทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่ นี่ถ้าพี่ว่ารักษา พี่รักษาอยู่ตามห้างต่าง
ซื้อตามห้าง
ๆนี่ก็เรียกถ้ารักษาใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าพี่ว่าตรงนี้พี่ไม่ได้รักษา พี่แค่เปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็น Zhulian ไหนรักษาตรงไหน เพราะว่าพี่เปลี่ยนที่ซื้อหรอกไม่ได้รักษา เข้าใจยังพี่ ถ้าพี่ว่ารักษายาสีฟันนี้พี่ไปรักษาที่บิ๊กซี
ไม่ ที่อื่นครับที่เหมือน Zhulian ที่ทำที่อื่น ก็ ที่รักษาพว
คือถ้ารักษายอดก็คือสรุปท่านเอาอย่างนี้ผมเวลาผมคุยนะว่าต้องบอกถ้ารักษายอดที่รักษาเพื่อให้ได้โบนัสสรุปว่าสินค้านี้คุณซื้อเพื่อให้ได้เงินอาจจะไม่จำเป็นใช้แต่ของเราคุณไม่ได้รักษาคุณแค่เปลี่ยนจากห้างต่างๆมาเป็นห้าง
กแอมเวย์พวกเอ็มเวย์พวก
Zhulian เปลี่ยนที่ซื้อไม่ได้รักษาถ้าคุณซื้ออยู่ที่นี่สัก300 PV สมมุติ คุณเปลี่ยนมาซื้อที่นี่300 PV แค่เปลี่ยนที่ซื้อไม่ได้รักษา ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเราบอกว่าเรารักษานี่เราซื้อรักษาอยู่ที่ห้างตลอดเลย เนี่ยพี่ไปคุยอย่างนี้บอกไม่ใช่รักษา เพราะว่าวันนี้เราต้องซื้ออยู่แล้วยาสีฟันไม่รักษาที่ห้างก็รักษาที่ Zhulian ถ้ารักษาแต่วันนี้ที่ห้างต่างๆเราไม่ได้บอกว่ารักษาสรุปว่าถ้าเราเปลี่ยนมา Zhulian ก็ไม่ใช่รักษา ถูกต้องไหมพี่ เข้าใจยังว่า Zhulian ตกลง Zhulian ต้องรักษายอดไหมครับ
ไม่
ถ้าคุณบอกว่ารักษายอดคุณทำดัดฟันคุณทำสองขาสามขาคุณอาบน้ำแปรงฟันที่ไหนล่ะคุณก็เปลี่ยนพวกนี้ มาเปลี่ยนที่ซื้อมาที่นี่ไม่ต้องรักษา คุณหาคำพูดให้ได้ว่าของเราไม่ใช่รักษา
ย้ายที่ซื้อ
เปลี่ยนที่ซื้อเพราะธรรมดาถ้าคุณบอกว่ารักษาแล้วคุณไปรักษาอยู่ที่ห้างกี่ปีแล้ว <laughs> สรุปว่า Zhulian ไม่ได้รักษาเพราะว่า Zhulian ไม่ป่วย <laughs> โอเคไหม อันนี้พี่เข้าใจนะ พี่จะได้รู้อ๋อไม่ใช่รักษาถ้ารักษาเราก็รักษามาแบบนี้ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
50 53 56
53สรุปว่าถ้าเกิดว่ารักษาพี่รักษาอยู่ที่ห้าง53ปีแล้ว <laughs> แต่วันนี้พี่เปลี่ยนที่ซื้อ ไม่ใช่รักษา ตกลง Zhulian
300 PV นี้ถ้าเป็นเงินนี้จะต้องซื้อ
ประมาณ 3,500 ถึง 4,000
ซื้อ3,500
3,500
ไม่ใช่300 ปี
300 PV แล้วพี่ลองดู วันนี้ ลูกกินนมไหม
กินก็ยัง
กิน
กินครับ
ก็ยังกินเปลี่ยน
รู้ตัวแล้ว
ถ้าใครมีลูกชายกินโอวัลตินเปลี่ยนมาเป็นโกโก้โกโก้นี้บดด้วยเมล็ดลูกทีมผมนะต้องลูกเขานะต้องพ่นกินโกโก้นี้ไม่ต้องพ้นเลยไม่ต้องพ่นภูมิแพ้ มีหมดเลยครับนะเวกีนมถั่วเหลืองนมขาไก่คือมีทุกอย่างเลยน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นผู้หญิงประจำเดือนมาไหมครับ
มา
มาไม่มา
มา
ของเราก็มี หมดเลยมีทุกอย่างน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นคือมีทุกเรื่องอ่ะ ยังไงก็เกิน แต่เราได้เงินคืนโอเคไหมครับ